สวัสดีกันด้วยนะคะน้องๆวันนี้ก็จะมารีวิวของที่ได้มาจากร้านพี่แยมวันนี้ก็วันนี้ก็คือวันพฤหัสที่ 17นะก็คือนี่เลยก็ได้มาจากร้านพี่แยมนะก็คือสลามร้านพี่พลอยแล้วก็สกุชชี่นี่นะสองอันแล้วก็มีเซ็ตทำสลาม
Gummy
สองอัน
chupa
นี่นะก็วันนี้ก็ได้มาจากร้านพี่แยมมาทำนี้นะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
นี่นะก็จะเป็นของที่ได้มาวันนี้เลย ก็มีนี่นะก็คือตามนี้เลยก็คือสลามแล้วพี่พลอยพี่มีมา5กระปุกแล้วนะก็คือเดี๋ยวเอาให้ดู ก็ที่เอามาลองอยู่นี่นะ2กระปุก ก็คือฝาหายไป1กระปุกนะ ก็ลงกับนี้เป็น5กระปุกแล้ว เย่ก็คือชอบสลามร้านพี่พลอยมากเลยแบบมันจิ้มฟิน รอบนี้มาคือเนื้อดีมาก เดี๋ยวจะมารีวิวต่างหากนะ ก็นี่นะเป็นของทั้งหมดที่ได้มา ซื้อไปทั้งหมด 820 บาทนะ ก็คือซื้อกับพี่แยมหลายบาทแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวก็จะมาสอนมาทำสลามจากเซตของพี่แยมด้วยนะ นี่มีวิธีทำด้วย ก็วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักร้านพี่แยมตรงนี้เลย เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวอย่าลืมไปติดตาม IG พี่ที่ตรงนี้ด้วย ก็บ๊ายบายกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ